บังกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกบังครับพี่น้อง ทดสอบกันทดสอบทดสอบมาพี่น้องครับมือนี้ไม่หอดเรดาร์ครับพี่น้องมาตรฐานกันเก่ามือนี้ มัดไว้เจาะไว้มัดไว้2 เดือนแล้วครับบังนี่ ออกแก่ๆอยู่แล้วครับบังนี่เบื้องแล้วแล้ว
อ้าวศูนย์แล้วครับแล้วเตะบักไฟทั้งกัน โอ้ย
สองสามปล่อยครับ
ไป
สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมคือเก่าครับเมื่อนี้ช่องบ่าวอีสาน3ปอครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ครับพี่น้องหกหุ่นหนึ่งนิ้วครับเมื่อนี้ หลายครับพี่น้องมา ผสมครับผสมเอานี่กันนิ้วหนึ่ง58 เส้นครับบังนี่ อันนี้หกหุ่นครับ35 เส้น นี่อันนี้ไข่หนึ่งครับไข่ใหญ่ครับไข่ตระกูลหอมพี่น้อง มีแต่นิ้วล้วนๆเลยครับนี่พี่น้อง60 เส้น3บังเลยพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
สร้างใหญ่สร้างใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องมื่อนี้ อันนี้
ปานเอาบุญแล้วครับ
บัง ไฟหางเครื่องครับเนี่ยนิ้วหนึง ตอกเอาครับ <laughs> มึงหัวป้อเดี๋ยวพ่อไล่ๆเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอส้มครับสิกูดบังนี่เป็นบังแรก จักบังกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกบังครับพี่น้องเดี๋ยวสร้างปิ่งมีอีกบังหนึ่งแล้วกันครับ โทรมาเมื่อกี้เดี๋ยวถ่ายได้มันว่านี่กำลังออกมาครับเดี๋ยวรอบังสร้างปิ่ง
นิ้วสองหมดได้ครับของสร้างปิง
สร้างปิ่ง นิ้วสองครับพี่น้องมาสร้างปิ่งกัน ทอนิ้วสองครับเง่าความเง่าเท่าไหร่ 40กว่าครับ
เพิ่นเสียนนะครับอันมิตามูเขามานะ
รอส้มครับพี่น้องครับย่างคักมื่อนี้เอาบุญปานบุญน้อยมื่อนี้พี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องครับสร้างปิงมาแล้วพุ่น บังหนึ่งครับ
เอาแล้ว
เอาญาตต่อครับพี่น้องครับ บังแรก ในรายการ รางวัลเท่าไรมื่อนี้มีอยู่บ่รางวัล
บ่สมัครได้เดี๋ยวนี้แม่มาสมัครแม่ผู้ละเศร้า เฮ็ดเป็นรางวัลมา
ไปขึ้นฐานขึ้นฐาน
บ่รู้จะบอก
ขึ้นฐานครับพี่น้องครับ มัดทางแล้วโอเค ทดสอบกันทดสอบทดสอบมาพี่น้องครับมือนี้ไม่หอดเรดาร์ครับพี่น้องมาตรฐานกันเก่ามือนี้
บังไฟลายครับมือนี่จักหางมือนี่
เรดาร์สุดไหน
เจ็ดหางเนาะ
รอลุ่นครับรอลุ่น
เรดาร์ปอนครับ
อ่ะบางแรกครับพี่น้องครับ เข้าจากไหนครับ
เฮ้ย
ทดสอบหนึ่งสองสาม
พูดอะไรไม่หอดไม่ได้พี่น้อง
นะครับก็ขอกลับสวัสดีพี่น้องชาวบั้งไฟทุกท่านนะครับ
เฮิรนน่ะ
มือนี้อยู่กับพ่อครับเรดาร์ตำรวจสายจวดครับพี่น้อง บางแรกครับเบิกฐานในมือนี้ บังนิ้ว30 เส้นครับพี่น้องครับ บังนิ้วครับบังแรกครับขอให้โชคดีครับราคา100 วิครับเป็นบัง30 เส้นครับพี่น้อง1 2 3ปล่อยครับ
บักหางสั่น ดันไปครับดันไป
ลำตัวไปได้คือกันไปวุ้นดินดินครับพี่น้อง
โอ้ย
ลากไฟเผาไป
ไหลไปครับออกซ้ายไป
ลากไปครับ
โอ้ยลงมาตับเลยพี่น้องเอ้ย
ลากควันปุยปุยเขายอดเขาข้อมาอยู่ครับพี่น้อง
มาโซโล่ลงมาแล้วนิดนึง
อะ
ตาเป้าเห็นครับดี
ควันปุยปุยมา มาประคองโตได้คือกันครับ
ไปดอกท้องฟ้าปลอดโปร่งอยู่
เหลี่ยมแพบแพบครับโอ้ยลมแห้งได้มือนี่
โอ้
แห้งแล้วเนาะ
บ่ถึงกับนิ่งปานใดตีวงแคบๆมากครับพี่น้อง
40 วิผ่านไป
อยากเอาหางแกง
40 วิผ่านครับลอยเบิ่งไปก่อนครับ ระดับนี้
ลง
โอ้กันบังไฟ
หางสั่นเหลือมันมาทวงมันมาทวงเนาะ
เอาเข้ามาพื้นเขียวครับ พื้นเขียวพื้นเดียวเลย
พุ่นน่ะหน้ายายคิดพุ่น
เอา
หน้ากี่ปองหมุนบ่
ตอนไหนอยู่
เอา
60 วิผ่านไป
นิ่งแต่ว่าก็บ่ถึงกระเป๋าปลายไม้ครับพี่น้อง
เหลี่ยมไหมแมป เอาไกลแล้ว
อืดต่ำลงมา เป๊ะครับเวลา
74 วิครับ
74 วินาที ผ่านไหมครับบังแรก บ่ผ่านครับพี่น้อง <laughs> บังไฟเอครับบังไฟเอ บังไฟเบิกฐาน รอบังที่สองครับหกหุ่นครับเนี่ย อันนี้35 เส้นครับ มัดไว้เจาะไว้มัดไว้2 เดือนแล้วครับบังนี่รอรุ่นครับพี่น้อง หางนี่80 เส้น หางสั้นนะครับ เดี๋ยวรอรุ่นครับพี่น้องครับบ่โดน ไม่แล้วครับ หกหุ่นครับ35 เส้นบังนี่กันไปยาวๆครับพี่น้อง เอาหกหุ่นครับพี่น้อง หกหุ่น35 เส้นครับขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
โอ้ยเสียงโบดพร้อม พูดอ่ะว่าเสียงโบด โอ้โหหัวทำงาน เขาแบบไหลไปเรื่อยครับ
ลากโน้มมากครับควนปุยปุยมากครับ
โอ้ย เริ่มมาแล้วครับ
ได้สูงลากมาก
ไหลไป
ลากมาหลายครับ
เปิดหัวเรียบร้อย
ว่างหางแล้วครับพี่น้อง เบาดีคือกันครับนิ่งเลยครับบางนี่พี่น้อง
ปิดจีดีครับผม
เลี้ยว หาซะอย่างเดียวได้ทางนี่ ว้า
เบาดีครับพี่น้องบ้างนี่
บังไฟเบิดไป40 วิ ผ่านไป
โอ้ ไปก่อนครับราคา
ไปไกลพร้อม
บ่มีราคาแต่ว่า โอ้เบาดีครับไปไกลคือกันนิ่งดีครับพี่น้อง
ตาเป่าครับ
จะไปโน้มๆอยู่ครับ
ตาเป่าก็จะเบิดชิดด้วยเนาะ
บ่เห็น
ไกลครับไกลไกลพี่น้องไกล
มิดจัดเลย
เป็นพ่อล่างๆนะมี เวลาเท่าไหร่ล่ะ ยังเป็นรัวๆอยู่เด้อ
80พัน
ปาดคือเบาดีเลยวะ
สร้างตัวเห็นปะ
เบิ่งไปเรื่อยๆครับเห็นบ่เห็นบ่
แต่ก็เพิ่นตาดีได้สร้างตัว
มันเป็นนี่ละฟ้ารัวๆนี่ล่ะ
ฟ้าหลัวๆ
เป็นก้อนขาวก้อนสีฟ้าแทรกแซงใส่กันอยู่นี่
โอ้ยมันก็ เนี่ยมันในกล้องเนาะบ้าไปยังไงก็ได้เด้เนาะมันเห็นเนาะ
อยู่มันเบิ่งยากเบิ่งยาก
ไก่
<coughs> ห้ามปล่อยเด้อ
นอนดีครับโอ้ เขาทาเว้ยหางสั้นๆนี่
องศายังถือว่าสูงเติบอยู่เด้นี่
มันเป็นนมไกลๆคันซื้อนี่บ่มีปัญหาหน่อย
120ผ่านไปครับ โอ้นี่
120ผ่านไป
ออกอยู่แล้ว
ระยะนี้
200
เบิ่งตัวนี้ครับเข้ามามองกีฟ้าสีจากออกสีเหลืองๆเนี่ย
โอเค
ยังเบามากคือกันครับโอ้โห ไปดีนะวะ
นอนดีกันวะ
แม่น
โอ้ของพ่อตะปด
ออกแก่ๆอยู่แล้วครับบ้างนี่เบื้องแล้วละ โอ้โห ว่าสิมี
150ผ่านไป
150ผ่านครับสิมีคือจังไอ้
200แล้ว
ขี้ฟ้าขาวๆ ที่ใต้มองกัน สิว่าจังไดเอ้า
โอ้ย ว่าเป็นอะไรนก
มันสิเป็นคือเส้นเด้อเส้นขาวๆดอกน้อยๆเส้น พาเส้นลงมาแล้ว
บ่ไก่ครับ
คุณเหลือซื้อต้นหูกวาง
สิเป็นฟ้าขาวๆลัว
เหลี่ยมๆพุ่นนะ
เป็นเส้นนะ
ๆแม่นครับ
ซื้อต้นหูกวาง
เอาสิเข้ามามันสิมีมองไอ้เม
หน้าทุกปนมาแล้ว
ฆกลุ่มน้อยๆอยู่นำกันเป็นคือจังแหลมๆนอนขวางอยู่ โอ้ออกแก่ครับบังนี่เบาดีขนาดว่าโอ้ย
180ผ่านไป
เอ้ย ไม่บอกไป
200นาสิฮอดครับพี่น้องเบิ่งเด้อ
190ผ่าน
มันสิมีไฟแจ้งๆอยู่ใต้บ่ทัดจากกันกลุ่มมันมืดมืดๆแล้วสิมีตัวแจ้งๆอยู่ใต้
200 230
เห็นปลายไม้แล้วปลายไม้อุ้มไม่ไง
200 ผ่านไป
อ๋ออุ้มใหญ่ซื้อป้าย
ไอ้ซื้อป้ายแม่นซื้อป้ายเด้อ
ซื้อป้ายนี่ครับ
โอ้ยไกลเด้อวะ
ไกลเติบ
เบิดจิตตาเป่า
อ่ะ เข้าปลายไม้มา
225
30 กว่าอยู่ละ
จับลงมา เป๊ะครับ
35
ป้า200เท่าไหร่วันนี้วะ
219
219
นี่
อันนี้18 18 5 5 5.5
219ครับบางที่สอง
219
219ครับพี่น้องครับ
เอาครับ
น้ำหมูแล้วครับ
ลุ้นบังต่อไปครับ
จักเส้นเมื่อกี้นี่
สุดยอด35เส้น
35เส้น 6คุณ
มันคือบอกกันเลยวะ สุดยอดครับสุดยอดโอ้
นะ ไม่เกียร์ได้ไหม
เงี้ยหรอครับ
สุดยอดทานเก่าครับพี่น้องบ้างเนี่ยอ่ะน้ำเหลียวหมูครับพี่น้อง
ไปท่าน
219
สุดยอด โอเคโอเค
อ้าวศูนย์แล้วครับแล้วก็เตะบักไฟทั้งกัน โอ้ย เอารอที่ตามของตระกูลหอมครับต่อไป
ครับไปแล้วครับบังนี่ครับ
บังคอด
1 นิ้วไปครับพี่น้อง อันนี้1 นิ้ว1 นิ้ว60 เส้นครับรอรุ่นครับพี่น้องครับหันหลังลงจากฐานแล้วครับพี่น้องครับ1 นิ้วครับพร้อมผู้จุด มันคำพี่น้องบังไฟเหลืออีกหลายครับ
คิวครับคำเด้อ
เป็นตะยั่ง
เอาบ่
ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับ
ปล่อยครับ
โอ้ยสุดยอดการเดินทาง
ไป
ไปดันไปดันไป ปอดไปเรื่อยนี่แหละมันคักกัน
ควันมากลุ่มแล้วบัด
โอ้ยควนมาบัง
ลากไปดีคือกันครับ
เอา โอ้มือข้อทำงานแล้ว
ไปโจ้ดีคือกันครับพี่น้อง
200 กว่าหมดแล้วเนี่ย
เอา
โค้งไปดีคือกันครับ
เอาเป็นไงล่ะมือข้อ
แตกวันกันอีกเอา
มือข้อเขาสุดยอดแล้ว
โอ้เสียบตา
สุดยอดสุดยอด
ไปครับไปดีเรียนไปดีคือกันครับ
ไปยังไปอีกอยู่ ไป
เอา
มีสิทธิ์นอนดี
ว่างหางได้กัน
งานเห็นอยู่ครับ
เท้าเท้าเท้าเข้าปาก
เห็นแล้ว
มายังเฮ็ด
พ่อปะคว้างได้คือกันครับพี่น้อง
บ้านมาเล่นกับบ้านมา
ตีวงกว้าง
นั่งนี่นั่งนี่
ใช่แต่มีมือกล่องเนี้ย
ยาวยิงยาว
เบิ่งซื่อๆหัวย้อนๆเข้าไปทางเทียงบุละ
โอ้นี่
นี่
ชัดเจนครับนี่ชัดเจนนี่ไฟไล่ตาเป้าได้เยอะนี่
สามปอชัดเจน พอแล้วครับพี่น้อง
ซื้อมาครับหัว
นี่ครับ
นี่เด้อบังไฟ
ตามเขียนมานิกาครับผม
ใส่หัวเป็น
นี่ครับนี่เดี๋ยวจะซูมเบิ่งเห็นบ่น้อยเนาะ
โอ้มากครับซูมเห็นอยู่นะครับพี่น้องเนี่ยซูมเบิ่งด้วยกล้อง
อ่ะปอนเนี่ยอ่ะ
ซูมเลยซูมเลย
ซูมเนี่ยเอา ใส่ปะ
เอาเบิ่งไปเบิ่งไปเวลาตอนนี้
โอ้ยคือบ่เห็น
บ่เห็นวะ
นี่ดิ
เอานี่ปอนซูมให้เนี่ยเอา
เดี๋ยวเบิ่งจับเวลาอยู่ดิ
บ่เออเอา
80 วิผ่านไป
นี่ครับนี่ไฟนี่ ใกล้ๆครับเดี๋ยว
โอ้ผ่านมาแล้วอร่อยฮะ
เดี๋ยวมาครับผ่าน เห็นอยู่ป่ะนี่ที่เขามองกันขอบขาวๆนี่เห็นไหม
โอ้เห็นแล้วนี่ นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่
นี่เขามองแจ้งๆนี่เขามองสีฟ้าๆ
หัวตักไว้เว้ย
นี่ครับนี่
กินน้ำแดง
นี่ครับพี่
นี่ดำๆนี่เลย
นี่
ลงหลุม
เห็นบ่นี่
น่ายายคิดนี่
เบิ่งไว้เด้อ
นี่ซื้อ
นี่ครับนี่ครับนี่
โอ้ยไล่ไล่ไล่แล้ว
นี่ไปอยู่ข้างขวานี่ซ่องกลาง
เป็นตะไปน้ำบ่ถือเบิ่งเด้อ
เออดิ
ปายุค่า
ไหลลงมาตามลงมา เตะครับเวลา
หนึ่งสอง
ราคาบ้านคน
105 วินาที
โอ้โหสุดยอด
อ้าวไปดีนะวะ
แจ๋ว
ไปดีไปดีอยู่
โจดีน้ำลากเหรียญดีน้ำ
อ่ะรอติดตามบังต่อไปครับ
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดอยู่บังนี่ ลองของยังครับ ในรายการครับมือนี้
ราคาครับราคา
บ่ต้องมีราคาบ่มีราคาเปิด
บ่มีราคาครับมือนี่
แข่งเวลากันเลย เอาเข้าที่ครับ
ป่าคือมืดแต่ว่า
เด็ดฮะ
ขอให้โชคดีครับช่างเปียง สูงลงซาซาครับพี่น้อง1 2 3ปล่อยครับ
ไป โอ้ย
โอ้ยดับปัด
พูด
เอาไป
ไปเรื่อย
ไปนี่
เว้ย
ตึงตึงตึงลากควันกุ้มมากครับพี่น้องอ่ะว่างหางได้แล้วละ แต่มันติดเขายอดเร็ว
โอ้ยมีลำ
หัวเร็วครับพี่น้องว่างปะคล้องได้คือกันครับพี่น้อง
โอ้ ลอยหาพาดหมดเนาะนี่ สู่ทุกตู้ได้ป่ะนี่
เบิ้งแล้วก็ สูสีกันครับถ้าเสียไรเท่าไหร่ฮะ
บอกป่ะหัว
ต้องไฟหน่อยอยู่เด้
ไงกุ๊บครับ
เดี๋ยวขอมาก่อนจังสิซี่ให้เบิ้ง ตีวงตามเข็มนาฬิกามากคือกันครับ
มันบ่มีแดดซองกระดาษเหลี่ยมเนาะ
แมน
ติดเหลี่ยมพอได้เห็นเนาะ เอาคือสุดตาอยู่เมื่อกี้นี่
ย้อนมาหาเฮาออกทางถนนพี่ละ
ย้อนหาเฮาออกถนน
เบิ่งไปก่อนครับเบิ่งไปก่อน
โอ้ยบ่ล่ำไข่น้ำกินเนาะ
ขึ้นแห้งครับ เขาอย่าเขามาใกล้ๆเฮาแล้วละ
ครับ แต่งตัว
เห็นบ่ตู่
เดี๋ยวไปแห้ง
เห็นบ่เดี๋ยวก็เห็นดอก
กำลังจึงอยู่
ก็เห็น ใส่แล้ว
ไก่บ่
ตาดำ
ขึ้นรถแล้วบ่
ตาดำ
ไม่ใกล้
เนี่ย แต่ปล่อยกล้องจะบ่อยู่นี่
รถไปได้บัด
อ๋อ ปิดแต่เนี่ยเห็นไงดอก
นี่ละ
ตาดำดีป่ะ
นี่ซื้อต้นไม้ขึ้นไป
บอกไปทุ่งคน เห็นบ่อยพัน
ครับ สรุปครับ
สรุปหลุดกล้องหายไป
มาต่ำๆหลุดกล้องครับ
บั้งไฟจะได้ประมาณ100พอ130ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับสรุปครับ
ไปขึ้นฐานครับ
จังหวะหนึ่งนำบ่ทันเว้ย
เอาขึ้นฐานครับบังต่อไป
ในการแล้วเนี่ย
ตระกูลหอม
เงิน
บังที่สองครับ
เอา
สองหรือสามเพื่อ
ฐานแล้วครับ
บังที่สองเนาะ
บังสอง
หนึ่งนิ้วครับ
พี่น้องอ่ะขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
ไป โอ้ยที่นี่ครับพี่น้องป๊าดต้องมาขึ้นง่ามมากแท้บังนี่ไหม น้องเอ้ย
เห็นบ่ปอน
ควันดำยังมาอยู่
เขาข้อเขาข้อแล้ว
ขึ้นสูงครับมัน
เขาข้อครับ
ไปครับอ้าวหัวทำงานแล้วไฟตัดแล้วพี่ครับพี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลงมาครับ
โอ้คือไหลแห้งแท้
มันไหลลง
อยู่ขึ้นนิ้วคน
ไหลไหลไหล
ไหลมันไหล
โน้มมาหลายเผาหลาย
โอ้ยเผาบ่พันเบิดอยู่พี่ไฟแดงครึ่งอยู่พี่ คุณแต่ฟังเสียงมันเผา
เผาหลา
มาทะเบียนอยู่ต่ำๆทะเบียนเด้อเหมือนเด้อ
เออ
เบิดบ่
ยังมองให้เบิดอยู่เผา
บ่
บ่เบิดครับ
อากานอนได้บ่นี่ นี่ฮอดโอ้ยมันมานอนต่ำๆ
เอ้ยพระเอกครับผมหยุดต่ำๆนี่บังไฟนี่นี่ไหม
โอ้
นี่
นอนได้บ่
โอ้ยงามบ่ทันบังไฟไหม ป่าอยู่ค่า
ลงมา
หยุดยังไงเห็น
โอ้เห็นมองลงแล้ว
ครับเวลา
แล้วใกล้ๆใช่ไหมครับ
เป๊ะ
10 วินาทีพอดี
80เป๊ะครับผม
60 60
60บ่
บ่ต้องใช้มือ
ใส่มือข้อ
60
พูนร่องมา
โอ้ยขึ้นงามขนาดเลย
บ่ต้องใส่มือข้อตัวนั้นกับมือข้อคือกัน
ปิงไม่ปิง
มันขนาดบ้างนี่ขึ้นสูงขนาดนี้เมื่อกี้นี่
โอ้ยสูง
สูง
สูงขนาดเลยบางนึงนี่
อืม
มาติดตามนะครับพระเอกในรายการของเพิ่นนะครับ
เจ็บบ่ครับอันนี้
บ่
สร้างปอนนะครับ
มือธรรมดาบ่
มือตัวเดียวกันครับกับตัว
มีข้อสอง
ข้อท้องบ่
แมนครับ
ถ้าเบิ่งข้อมันจะเป็นคือกันบ่
บ่พาน้ำมือข้อ
ราคา
80 85ครับราคา
ครับ
ทำเวลาได้หลาย
ช่างปอน ลางานครับพี่น้อง <laughs> เบาปอนลางานครับขอให้โชคดีครับ80 85 1 2 3ปล่อยครับ
ไป เอาไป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  แหกจังหวัดพี่น้องออกกับพี่บ้านนี่
โอ้ยอ้วนกลุ่มครับ
อืม นี่ก็สูงในการนี้นี่ก็พูด
โอ้ย
ติดแหละ
มา
มันเป็นข้อคือกันบ่หันเป็นนังสัน
เออ
ข้อคือกันเลย
ไฟทำงาน
ข้อคือกัน ข้อ
แต่มันจู่ไว้แหละพ่อจอย
โอ้ได้ครับพี่น้อง
โจอยู่
มันจู่ได้ละหัน
โจอยู่
มันทะเบียนออกนั่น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 เริ่มเลยนั่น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 
โจอยู่
โอ้โหสุดยอด
เอาเบิ้งไปครับพี่น้อง
เกี่ยวเลยครับโอ้ดูแนวนี่
สูง เออ
สูง
ครับสูงครับ
คืออยู่แนวนี้คือ เป็นไง
บ่เห็นดิ
ก็เห็นคือกันแล้วนี่ทางไกลกัน
จึงควนเอาจึงควนเอา
โอ้
จึงควนเอา
มันคำมัน
มันก็แล้วรถแล้ว
ไล่ยากเลยแล้ว
ที่สลัดที่ย่าง
แต่ว่าสิมาหาเฮานี่ล่ะบังไฟ
ขาฟัดขาลัด
ลัดที่ย่างเดียว
ขาแกงนี่ฮะ
นอนแล้วนี่
นอนแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
อยู่ทอควันไม่บอกมันอยู่ผีเว้ยมาจับกล้องก็ได้
เห็นบอมันเห็นอยู่อันปลายมัน แห้งตัวใสเนาะบ้านเราอยู่หลาย
บ่เห็นครับพี่น้องบาดนี้
โผล่มาเด้อโผล่มาเด้อ
มันมืดแล้วแม่พี่น้องเอ้ย
สูงแห้งครับเบิ้งแล้วน่าจะเบาอยู่ดอกคิดว่า
โอ้มีแต่บังงามๆเด้อครับมื้อนี้
ขึ้นดีขึ้นดีเมื่อนี่
งามครับมื้อนี้บังไฟ
โจ้เรียนครับเอียเลย
แต่ว่าเมื่อกี้ว่า
ทำเก็บของเลยครับ
ไปสูงครับพี่น้องมันไปสูงมันก็บ่เห็นครับ
เก็บของเลยครับ
ไปสูงกับเบิ้งยากคือกันครับ
จุดคำครับ
นี่แหละข้ามมาจุดเสียดายบังไฟ
คำแล้วครับพี่น้อง
บางอย่างก็จุดนี่ก็ได้ทิมคือกันนี่ก็ได้
บ่เฮ็ด แล้วเลย
เลี้ยวเลย
มาเด้ออีหล่ะเอ้ย เบาอยู่นะเบิ่งแรกๆ
มันทวนห่างเลยอยู่เนาะ
นิ่งเลยเป็นบังไฟโล่งนิ่งก็จังบังหกหุ่นเลย240 50แล้ว
ลงฮอดแล้วล่ะ
อ่ะหายครับพี่น้องสรุป
เมียนหมดอ่ะ
ขึ้นกันครับขึ้น
บัดนี้องค์ลงองค์ลงมาดิ
พี่ปอน
โอเคครับพี่น้องครับหายถือว่าหายครับ
สูสีกัน
ไปแล้ว
เสียงเอา
6 5 30 300แล้วหายแล้วละ300จะสูงครับ เบิ้งตากล้องเบิ้งในกล้องนี่สูงกว่าทุกบังเลยไปปรับกล้องเขา
อย่าว่าเด้อลอยองค์ลงลงมากันหอดพื้นนะ แต่ว่า300ผ่านนี่ละ
300พันหายครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับสุดยอดครับเบอร์ดิ <laughs> หาย เป็นลักษณะขึ้นไปแล้วโจดีนะครับขึ้นจันๆเนี่ยแล้วก็โจ โจแล้ว
สุดยอดครับ
โจแล้วช่วงเขาข้อไปดีขึ้นกันครับ
เอาบุญครับ
เขาหัวบัดนี้หัวไฟลุกบาบาบออกแตกปึ๊บปึ๊ดปึ๊ดออกมาเถอะละ สุดยอดเอาโอเคครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับมื้อนี้อยู่ดีไม่แห้งครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ